เฮ้ย อะไรกัน
killer queen
เวลาจงหยุดเดิน The World The World เวลาได้หยุดเดินแล้ว ว่าแล้วเชียวโปนาเรฟนี่เอง ตอนนี้แหละ อะไรกัน ไอ้หมอนี่ที่จริงมัน ขยับได้เหรอถึงจะแค่พริบตาเดียวแต่ก็ขยับได้ลอยฉันเข้าไปใกล้ระยะบัตรของแก อย่างนั้นเหรอ ว่าโกหกนะ
เข้าหัวเต็มเต็ม
ฉันจะฆ่าแกให้ได้ อะไรกันล่ะเนี่ยบ้านะ ขาของฉันขาฉันขยับไม่ได้เลยลุกขึ้นยืนไม่ได้ บ้าเอ้ยต้องรีบหาทางทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว
ฮะ
อะไรกัน ทำไมการขยับตัวมัน ลำบากมาก ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ขยับตัวลำบาก ขยับไม่ได้เลยบ้านะ ขยับร่างกายไม่ได้เลยสักนิด
นีโอ ผ่านไปสิบเอ็ดวินาทีแล้ว ถ้าทางแกคงจะหยุดเวลาได้แค่นั้นสินะ
ว่าไงนะ
ฉันเป็นคนหยุดเวลาเอาไว้นะสิ
บ้านะนี่แกหยุดเวลาได้อย่างนั้นเหรอ หยุดเวลาก่อนที่จะถึงขีดจำกัดของฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้างล่ะดีโอ รู้สึกยังไงที่มีคนเข้ามาด้านหลังแต่ขยับตัวไม่ได้ถ้าให้ยกตัวอย่างก็เหมือนกับคนที่ดำน้ำได้แค่หนึ่งนาที แล้วกำลังจะโผล่ขึ้นมาสูดอากาศเหนือผิวน้ำในเวลาหนึ่งนาทีเป๊ะๆแต่กลับ โดนกระชากลงไปในน้ำอีกครั้งซึ่งมันก็น่าจะรู้สึกคล้ายกัน ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าในกรณีของแกมันไม่ได้น่าเห็นใจเลยแม้แต่นิดเดียว เวลาจงกลับมาเดินอีกครั้ง
อ่า
ถ้าอย่างนั้นฉันจะระเบิดแกให้เละกระจุยไม่เหลือซากเลย Killer Queen เมื่อปลายนิ้วชี้สัมผัสไปที่สิ่งใด มันก็จะกลายเป็นระเบิด Killer Queen ระเบิดแบบที่หนึ่ง
บะ บะ บังอาจมาดูถูกกันได้ แต่ว่าแต่ว่านะ อะไรกัน บ้าชัดๆดีโอผู้นี้ ดีโอผู้นี้เนี่ยนะ